น่าจะเป็นการนำโลหะมาชุบด้วยโครเมียมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมคิดว่าเป็นการนำตอกไม้ไผ่เส้นเล็กๆนะครับ มาสานโดยใช้เครื่องจักร ไม่น่าจะสานเป็นเสื่อนะ แม่เจ้า ถุงเท้าลายขาไดโนเสาร์ พี่ก็เอาเสมือนเกิน มองผ่านๆอย่างเนียน นี่น่าจะเป็นเครื่องทำแผ่นแป้งหรือเปล่า ไม่ใช่เครื่องตัดแผ่นแป้งให้เป็นแผ่นนะครับ ไม่งงใช่ปะ มันเป็นอุปกรณ์อัดเนื้อสัตว์บดให้เป็นแผ่นแบนกลมนะครับสำหรับทำแฮมเบอร์เกอร์ เจ๋งเป็นบ้า ชุดกาต้มน้ำรุ่นนี้ มันดูดน้ำขึ้นมาจากถัง เข้าไปในกาโดยตรงเลย ไม่ต้องเทน้ำใส่กาเอง เฮ้ย อ๋อ เขาใช้เครื่องเป่าลมเป่าน้ำออกนี่เองถึงว่าสิ เป็นการนำเชือกเส้นเล็ก3เส้นนะครับ มาถักมาพันรวมกันเป็นเส้นใหญ่ ด้วยวิธีภูมิปัญญาชาวบ้าน สิ่งนี้มันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะ นอกจากเรซินใช่ไหมครับ แต่มันใสมาก สะท้อนแสงสีรุ้งสวยจุง มันคือแท่งอะไรกันหว่า ลักษณะคล้ายๆแท่งสีเทียนเลยครับ แต่ไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้ว ทำมาจากตะกั่วหรือเปล่า มันคือโรงงานผลิตประทัดนั่นแหละครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นประทัดแบบนี้มันจะเป็นสีแดงใช่ไหม อันนี้มาหลากหลายสีเลยฮะ คละกันไป งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆ จะว่าเป็นการฉาบสีหรือปาดสีลงไปก็ไม่น่าใช่ มันยังไงกันนะ ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ พอดีผมเปลี่ยนไมค์ตัวใหม่ อยากถามความเห็นคุณผู้ชมว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง โอเคกว่าตัวเก่าไหม น่าจะเป็นโรงงานผลิตขนมปังนะฮะ ไส้ถั่วดำ แต่คิดว่าน่าจะมีไส้อื่นด้วยแหละ เขาแค่ไม่ได้ถ่ายให้ดู เป็นการใช้แม่พิมพ์หล่อขึ้นรูปปูนนะครับ งดงามตามท้องร่วง เอ้ย ท้องเรื่อง เดี๋ยวนะ ลากเส้นยังไงไม่ต่อกับสายไฟต้นทางเนี้ย จงใจหรือเปล่า แต่ create Jesus Christ เป็นการนำไม้ที่แกะสลักเป็นรูปทรงต่างๆอย่างอิสระมาต่อกันใช่ไหม ว้าว เซเว่นน่าจะเอาไอ้ตู้เปิดฝาขวดแบบนี้มาตั้งเนอะ น่าจะช่วยเพิ่มยอดขายเครื่องดื่มที่เป็นฝาจีบนะ โอ้ my god น่าจะเป็นเครื่องอัดดัดแผ่นทองแดงนะขอรับ เขาขูดผงอะไรใส่ชามก๋วยเตี๋ยวว่ะ ไม้เหรอ เป็นไม้ที่ช่วยเพิ่มความหอมหรือเปล่า ใครรู้มาบอกกันบ้างเด้ ดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์ช่วยหยอดเมล็ดพันธุ์ลงไปในถาดเพาะชำนะครับ หยอดทีเดียวพร้อมกันได้ถึง 105 หลุมเลยเชียว กรีดแล้วหักวิธีการตัดแบบนี้เหมือนตัดพวกแผ่นกระจกเลย เป็นการม้วนเก็บผ้ายางหรือว่าพลาสติกนะครับ ที่เอาไว้ใช้คลุมแปลงผักหรือว่าต้นไม้ดอกไม้ คิดว่าเป็นครีมที่เอาไว้ใช้ในการทำเค้กแต่งเค้กนะครับ สีขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเชียยังกับครีมขนมเบื้อง น่าจะเป็นแผ่นโลหะร้อนๆนะฮะ ที่เพิ่งหลอมออกมาใหม่ๆ ยาวมากม้วนเป็นริบบิ้นเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นโรงงานผลิตยางรถ หรือว่าเป็นการนำยางรถเก่ามาปรับปรุงให้มันใหม่ น่าจะเป็นยางรถบรรทุกหรือเปล่า โอ้ เวลี่ไฉไล เค้กลายดอกไม้ งามเลิศเพลิดพริ้งเสียจริง มันคือประทัดแน่นอนครับ เพราะถ้าเป็นประท้วงแสดงว่าไม่เห็นด้วยหรือไม่พอใจ อะไรครับเนี่ย โอโยโย มันคือแป้งคลุกงาใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยเพราะว่าผมตาไม่ค่อยดี ของเล่นต่อยมวยแบบนี้มันช่างคลาสสิกยิ่งนัก เคยเล่นตั้งแต่สมัยประถมอะ อะจะจะจะโอโอ เป็นเครื่องตัดขอบผ้าให้มันลุ่ยเป็นขนๆนี่เอง นิ้วโป้งกว้างมาก น่าจะเป็นนิ้วจริงนะครับ ราวกับมีนิ้วโป้ง2นิ้วติดกันอยู่เลย ว่าแต่เขียนเลขทำไม สิ่งที่กำลังไหลออกมาจากท่อนั่น มันก็คือคอนกรีตนะครับ ที่ถูกเจาะออกมาจากพื้น Jesus Christ มองแวบแรกนึกว่าเป็นดอกไม้ไฟ แต่ไม่ใช่นะฮะ เป็นเครื่องบินกำลังปล่อยสะเก็ดไฟ ช่างเป็นการหั่นแตงโมที่ very create ไม่เน้นหั่นเพื่อกิน เน้นหั่นเพื่อฟิน คิดว่าเป็นโรงงานผลิตสายยางนะครับ ไม่ใช่พวกท่อ PVC แน่นอน เพราะมันอ่อนม้วนงอได้ ดีนะหลบทัน เกือบตาเขียวไหมล่ะ ดันเจอชกซะได้ แฮ่ นี่มันช็อกหรือเปล่า ปกติเคยเห็นแต่โต๊ะที่สามารถพับโต๊ะเพื่อเปลี่ยนขนาดได้2ขนาด แต่โต๊ะตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้3ขนาดเลย มันเป็นสายพานลำเลียงแบบถาดนะครับ เห็นแล้วผมนึกถึงบันไดเลื่อนเลยแฮะ นี่ถ้าไม่เอามีดมาผ่ามาหั่นให้ดูนะครับ ผมคงคิดว่ามันคือไม้อะแต่ที่จริงมันคือขนมปัง ไอ้ยาใช่ใช่ เป็นการตัดไม้ด้วยใบเลื่อยวงเดือนที่โปรและโฟรจัดๆ ไถชึบไถชึบไถชึบ คุณผู้ชมคิดว่าสิ่งที่เขากำลังตัดอยู่นี้มันคืออะไรครับ น่าจะเป็นผ้าห่มนวมหรือไม่ก็ผ้ารองนอนหรือเปล่า ผมเดาว่าน่าจะเป็นเครื่องถักตาข่ายหรือไม่ก็ถักแหหรือเปล่าครับ ผมคิดเป็นอย่างอื่นไม่ออกจริงๆ แม่เจ้า นี่เขาดูดควันขึ้นมาจากข้างใต้หลังคาเหรอ ข้างใต้มันมีอะไรทำไมควันดำปิดปีอย่างนี้ นี่คืออุปกรณ์ช่วยดักจับแมลงวันสำหรับผู้ที่ไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันจะกวาดแมลงวันลงไปในกล่องนะฮะ แบบเป็นๆ แม่เจ้า ก่อนชุบกับหลังชุบนี่คอนทราสต์กันจัดๆ พอชุบแล้วดูหรูหราเป็นบ้า ว้าว เป็นเครื่องทำความสะอาดถ้วยโถโอชามเหรอ พร้อมกับลำเลียงไปสู่ห้องจัดเก็บมั้งนะ นี่มันคือสเต็กมะเขือเทศหรือไร ชิ้นเบ้อเร่อเลย ราดอะไรลงไปอ่ะ ชีสเหรอ นี่คือเครื่องฝักบัวสมึง แฮ่ เครื่องขันสกรูอัตโนมัติ ไม่น่าเล่นมุกนี้เลย สิ่งนี้มันใช้ทำอะไรไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่ามันสร้างมาจากเครื่องพิมพ์ชิ้นงาน3มิติแน่นอน ฟันหลอ เอ้ย ฟันธง เป็นงานที่หนักเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย ต้องคอยหมุนกล่องให้มันตรง น่าเห็นใจ ถามจริง มันคืออุปกรณ์ช่วยคลุมพลาสติกหน้าดินนะครับ มองมันผ่านนึกว่าลูกกลิ้งทาสี นึกอะไรไม่ออกก็ไปก่อน <laughs> เป็นการเทปูนลงไปในแม่พิมพ์หรือเปล่า รูปที่เจ้าเครื่องนี้วาดออกมานั้น มันมีความสามมิติแบบแปลกๆนะครับ ผมก็พูดไม่ถูก จะดัดแผ่นโลหะเป็นรูปอะไร ไปเบิ่งกันน้ำแน่ ที่แท้ก็รูปจั๋วไฮแห่หัวใจนั่นเอง ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าการกลึงคว้านรูนะครับ เศษกลึงเยอะจัดๆ เอาไปถมที่ได้เลย เขาทำสีกางเกงยีนกันแบบนี้นี่เอง เป็นกางเกงยีนนักเลงนะฮะ เพราะว่าขาใหญ่ นึกอะไรได้ก็เล่นไป ก็ไอ้แค่คลิปสะกิดผิวน้ำแข็งให้แตก แต่แปลกที่ดูแล้วมันฟินฟิน มันคือหลอดไฟที่ชอบทำให้คนอารมณ์เสียนะครับ หลอดไฟ เอ้า อีนี่ ฮือ LED มุกนี้อย่างฝืน โอ้ยังกับลูกโป่ง เดาว่าน่าจะเป็นที่บีบของแตรหรือเปล่า กระเช้าใส่น้ำอัดลมกระป๋องสุดเก๋ไก๋ ตรงกลางมีช่องเอาไว้ใส่น้ำแข็ง เพื่อให้น้ำอัดลมเย็นชื่นใจ แม่เจ้า นั่นมันควันจากความหนาวหรือว่าควันบุหรี่ไฟฟ้าครับเนี่ย เห็นแค่ควันผมก็สั่นแล้วอะ มันคือแผ่นทำความสะอาดพื้นรองเท้านะครับ ส่วนที่เป็นแผ่นสีดำน่าจะทำมาจากฟองน้ำนะ โอ้ นี่มัน This is a cheese Oh my god น้ำพุร้อนมันผุดขึ้นมาจากโขดหินหรืออย่างไร ตรงยอดโขดหินยังกระปากปลาดุก ว้าวซ่า ยังกระเสกขึ้นมา เอาซะอย่าเห็นขั้นตอนการแกะสลักเลยครับ นึกภาพไม่ออกจริงๆว่าแกะยังไง เอาแป้งมาม้วนแบบนี้ คล้ายๆการทำครัวซองเลยแฮะ ให้ตายเถอะ หุ่นยนต์ตัวนี้ขยับนิ้วได้เหมือนคนมากๆ แหวกโชว์ไปที นี่คือถังใส่ ไม่สิ น่าจะเรียกว่าถุงมากกว่า ถุงใส่น้ำอเนกประสงค์ มีก๊อกพร้อมใช้งาน ตู้หู พอเอาที่เป่าลมเป่าเข้าไปใต้ผิวน้ำที่เป็นน้ำแข็งแล้ว ทำให้น้ำเป็นคลื่นวูบวาบวูบวาบเลย ไม่ใช้มีดคัตเตอร์ด้วยนะ ใช้แค่ใบคัตเตอร์ในการตัด อย่างสด มันใช้ง่ายกว่าเหรอ ไปดูการลอกสีรถออก โดยใช้ปืนเป่าลมร้อนกันครับ เป่าให้สีพองแล้วก็แซะออก เทน้ำให้ไหลผ่านผ้าขาวบางแบบนี้ จะกรองอะไรกันนะฮึทำเป็นเม็ดเจลใสเหรอ คลิปเดียวกันปะเนี่ย มองแวบแรก ผมนึกว่าเป็นการผลิตประทัดกระเทียมซะอีก เชื่อว่าต้องมีคนเห็นเหมือนผมแน่ๆ กรวยกอกอเนกประสงค์ สามารถเสียบล็อกกับคอขวดได้เลย แถมมีท่อยืดได้ ทำให้ถ่ายเทง่ายขึ้น 1 2 เพลงตอกเทื่อเดียวร้าวรานไปทั้งบาน มันคือสายฉีดน้ำทำความสะอาดภายในท่อนั่นเอง แต่ท่อต้องใหญ่หน่อยนะ อัปมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอภาพยนตร์เรื่อง เหินฟ้า ฝ่าหิมะ มันคือเครื่องคนปาท่องโก๋ในน้ำมันเฉยๆเหรอ ไม่ได้เอาไว้ตักปาท่องโก๋ขึ้นมาเหรอ เป็นสบู่ที่ดูเหมือนเค้กเลยเนอะ มีการทำด้านบนเป็นรูปผลไม้ด้วย โอ้ my gosh ตะคงตะไคร่เกาะหลังคา เป็นแผ่นเชียว กวาดทีร่วงกราว เป็นการหั่นแบ่งแยมโลที่แปลกแหวกไม่เหมือนใครจริงๆ พอหั่นแล้วเหมือนไม่ใช่แยมโลเลย พอทำการขูดสีหรือว่าน้ำยาเคลือบไม้ออกแล้ว ไม้มันดูใหม่ขึ้นทันตาเลยแฮะ พี่เขาน่าจะมาจากประเทศในเกาะเอเชียใต้หรือเปล่า เพราะเขาคนศรีลังกา ฮือ นี่มันพ่นสีหลังคา เจาะรูแผ่นหนัง เจาะรังแผ่นหนู ไอ้ยะ มาเป็นเพลง นี่ไม่ใช่หินทรงกลมธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่าด้านในของมันนั้น Amazing ลักษณะของแผ่นไม้ที่กำลังตัดแต่งอยู่นี้ มันดูคล้ายกับปีกเครื่องบินเลยครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นการทำขนมปังไส้ถั่วแดงนะครับ ตอนที่อบเสร็จมันต้องน่ากินมากแน่ๆ มันคือไข่ปัสสาวะอาชานะครับ ไข่เยี่ยวม้า อันนี้ไม่ใช่มุกนะ แค่พูดแบบสุภาพไง ฮือ ไข่แดงลาวา ไปดูการทำงานของเครื่องถักรั้วเหล็กกัน สนิมนี่เครอะเกอะกรังเชีย ไปดูพี่แกเปิดฝากล่องใส่กาแฟแคปซูลอย่างว่องไวกันครับ พลิ้วไหวดังสายน้ำ อาอีกู เจียปลายไม้มนขนาดนี้จะทำเป็นสากปะเนี่ย ไปดูเขาดัดปลายตาข่ายเหล็กกัน โดยการเผาไฟให้มันอ่อนตัว แล้วค่อยพับมันขึ้นไป น่าจะเป็นหนอนตัวแบนนะครับ หรือที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Platyhelminthes สาระเฉย เป็นขั้นตอนการเสียบด้ามเข้าไปที่ไม้แบตนะครับ ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรดีนึกไม่ออก น้ำไหลมาจากอ๋อ อะไรครับเนี่ย รถกวาดน้ำเหรอ อย่างกับเพชรที่ทำจากยางแน่อะฮะ มันคือลิ้นชักตู้ใช่ไหมเนี่ย พอวางแบบนี้แล้วงงเลยตู เป็นขั้นตอนการนำม้วนสกอตเทปนะครับ บรรจุลงไปในถุงพลาสติกเพื่อแพ็คขาย ใส่ไว้ปะล่ะ ให้ตายเถอะ เป็นการแต่งจานที่ดูเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหรูหรา ผมพูดเวอร์เนอะ เครื่องจักรถักขนแปรง เพื่อได้อรรถรสในการรับชมนะฮะ แนะนำให้ฟังเป็นเสียงโดราเอมอนนะ ผมอยากจะอธิบายนะว่าแสงสีฟ้านี้คืออะไร แต่คลิปมันสั้นน่ะ อธิบายไม่ทันโถ มองแวบแรกผมนึกถึงสับปะรดที่ปอกเปลือกแล้วอะแต่ยังไม่ได้เอาตาสับปะรดออกอะใช่ไหมเหมือนเนอะ โอ้ งามแท้งามว่า งามเป็นบ้าเป็นหลัง เป็นการแกะสลักลวดลายไม้สำหรับทำกีตาร์ไฟฟ้านะครับ มั่นใจ ตูหูสไลเดอร์น้ำแข็งยาวมาก feel เหมือนดูรถทามิยากำลังวิ่งอยู่ในรางอะ่ะ เกิบรูปตัวอะไรครับเนี่ย ใช่ไดโนเสาร์ไหมอะ <laughs> มีแขวด้วยเรียงซี่กันสวยเชียว เอาฟองน้ำจุ่มสีเงิน มาแปะลงไปตามผนังทำให้ได้ texture ที่มีความขรุขระเบาๆ ค่อยๆบีบให้สีมันปริ้นออกมาจากรูอุ้ยแม่ถุงแตกโบ๊ะสีทะลักเบย เหมือนเขาจะนำกระดาษมาม้วนคล้ายรูปกลีบดอกไม้ เพื่อทำเป็นขนอะไรสักอย่าง อยากเห็นชิ้นงานทั้งหมดจังฮะเพิ่งรู้ว่ากางเกงยีนก่อนทำสี มันเป็นสีขาวจั๊วแบบนี้ หรือว่าไม่เกี่ยวกัน ผมซุย ดูเหมือนจะเป็นการนำใบไม้ชนิดหนึ่งที่มีใบเรียวยาว มาทำการตัดให้เป็นเส้นๆฝอยๆ คล้ายหมอยข้าวโพด มันเรียกอย่างนี้จริงๆ ไม่ได้มุกนะ เอาภาคคลิปนี้ไม่ทัน น่าจะเป็นการผสมยางนะครับ ให้ได้สีหรือว่าลวดลายที่ต้องการ ประมาณนั้น เป็นการเคลือบสีไฟท้ายนะฮะ ให้มันออกทึบๆ อย่างเท่ แต่แสงไฟท้ายก็จะสว่างน้อยลง ไปดูการตัดฝากระป๋องแบบชัดๆกัน อุบระเพิ่งสระผมมาเหรอเนี่ย จะ <laughs> อากาศหนาวจัดสะบัดผมทีผมแข็งตั้งยังกะโงกุล เป็นการใส่กระดาษไมร่านะครับ เข้าไปที่ตัวมอเตอร์ มันเป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ ใส่เพื่อกันช็อต เพิ่งรู้ว่าไอ้ลูกบอลพลาสติกแบบนี้ มันมีเครื่องสำหรับล้างทำความสะอาดโดยเฉพาะด้วย เป็นขั้นตอนการหมุนล็อกฝาแกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับ แกลลอนทรงนี้น่าจะเป็นน้ำมันเครื่องแหละ ผมเดาว่าห่วงอันไหนที่มีหน้ากว้างกว่าที่กำหนด มันจะถูกดีดลงไปด้านล่าง เพื่อนำไปแก้ไข สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือกางเกงยีนจริงๆนะฮะ แต่มันแข็งเป๊กดกเด็กยังกับแผ่นไม้ ตั้งเป็นป้ายเลย เขาจะใช้มีดฟันเลื่อย ตัดแบ่งขนมปังก้อนใหญ่เป็นแผ่นๆหรือเปล่า ความช่ำชองนี่มันอะไรกัน ใช่แผ่นคอนกรีตไหมนั่น เดี๋ยวขอดูแป๊บ ดูเหมือนมันจะมีพวกท่อโลหะอยู่ข้างในนะฮะ เต็มเลย เป็นขั้นตอนการขัดผิวกระบอกน้ำโลหะ ให้เงางามนะขอรับอะจื้ยเกือบหลบไม่ทัน มันคือสติกเกอร์ label นะฮะ พูดง่ายๆก็คือเป็นป้ายสติกเกอร์ติดสายไฟนั่นแหละ ดูจากที่ไอตัวปรับมิกเซอร์มันสามารถเลื่อนขึ้นเองได้แบบนี้แล้ว คิดว่ามิกเซอร์ตัวนี้ราคาน่าจะหลายแสนน่ะ เขาบีบแป้งลงกระทะได้มือนิ่งมาก แต่ว่ายอดวิวคลิปช่องนี้นิ่งกว่า มองแวบแรกนึกว่าเป็นโรงงานผลิตไม้แปรรูป แต่บอแมน แล้วมันคืออะไร ใช่กระดาษหรือไม่ นั่นที่ตักหรือคันช่อง ทำไมมันเงาจัง แค่นี้ก็ฟินแล้วเหรอ ดูเหมือนจะเป็นขั้นตอนการถอดรองเท้าผ้าใบออกจากบล็อกนะฮะ เครื่องจักรตัดแป้งเป็นรูปทรงคล้ายกับใบพัดเครื่องซักผ้าเลย เนอะ ดูเขาขัดผิวเสาปูนจนเรียบแป้ แหมมันฟิน เป็นเกมที่น่าสนใจ แต่ทำไมมองแวบแรกผมนึกถึงลำไส้คนเลยแฮะ standee จะหล่อไปใส นึกว่าน้ำมันซะอีกที่แท้ก็น้ำร้อนโว้พอราดน้ำร้อนแล้วหนังไก่มันเรียบเนียนขึ้นทันตาเห็นเลย เป็นการใส่ขั้วหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เข้าไปนั่นเอง เร็วเนอะ ไปดูการทำกระจกรูปดอกไม้กัน โดยการนำแผ่นกระจกที่ตัดไว้มาทากาวประกอบกัน นี่คือป้ายแสดงตัวเลขแบบ 7 segment ที่เจ๋งสะบัด น่าจะใช้แม่เหล็กในการดูดผงเหล็กเพื่อแสดงตัวเลข ผู้หญิงคนนี้เธอนำสีมาทาทั่วทั้งตัวและใบหน้า เพื่อให้ตัวเองกลายเป็นภาพวาด ว้าว นี่มันปรมาจารย์ด้านการแกะสลักลวดลายเครื่องปั้นดินเผาชัดๆ แกะเหมือนแกะง่ายเลย ลีลา เคยสาดแล้วน้ำซุปกระเด็นเข้าตาไหมครับเนี่ย <laughs> หยอกๆ เห็นแล้วหิวต้มเลือดหมู มันเป็นเครื่องบดพร้อมกับอัดเนื้อสัตว์ที่บดแล้ว ให้เป็นชิ้นกลมแบนสำหรับทำเบอร์เกอร์นะครับ กล่องใส่ทิชชู่หรูหราจัดๆ ทำมาจากลูกปัด ข้างในกระดูกท่อนใหญ่นี้มันมีไขกระดูกมันวัวอยู่ครับ อร่อยมากนุ่มละลายไปกับลิ้นเลย น่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกซ้อนช่อม <laughs> ช้อนส้อม โอ้ย ลิ้นพันกันหมดแล้ว มองแวบแรกเหมือนน้ำกะทิใส่น้ำแข็งป่นเลย จุ๊ยมันยวบมันยวบ เขาจะเอาท่อโลหะที่ถูกดัดเป็นสปริงรูปทรงสี่เหลี่ยมนี้ ไปใช้ทำอะไรกันนะ เป็นการผลิตแก้วพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ หรือจะไม่ทิ้งก็ได้นะ แล้วแต่ ผ้าอะไร โดนลมพัดปลิวไสวสวยงามสง่า เห็นแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายยังบอกไม่ถูก ไม่ง่ายนะครับที่จะวาดรูปด้วยสิ่งนี้แล้วรูปมันจะออกมาสวยอ่ะ เพราะต้องใช้ปุ่มหมุนแค่2ปุ่มควบคุมตัววาด เจ๋งมากมาย เจ๋งแบบวัวตายควายล้มครืน มันเป็นเครื่องตัดกระดาษให้เป็นตาข่าย นี่มันพลังดูดอะไรกัน ดูดแผ่นทองแดงขึ้นมารัวๆ ราวกับดูดแผ่นกระดาษก็มิปาน อย่าบอกนะว่านี่คือเตาไฟฟ้าน่ะ มันบางไปหรือเปล่า เฮ้ย น่าจะเป็นโรงงานผลิตน้ำตาเทียมแบบรายวันนะฮะ เพราะผมเคยใช้อยู่หลอดมันเป็นแบบนี้ แหม ลูกเล่นแพรวๆเกล้าใจเสียนี่กระไร นำฝอยโลหะมาหุ้มแก้วเครื่องดื่มแล้วจุดไฟ แป้งขนมมันคล้ายกับไอ้นี่เลยอะไอศครีม soft serve สีเขียวแบบนี้ชัดเลยแหละ มันต้องเป็นบิงซูรสสตรอเบอรี่แน่ๆ แฮ่ชาเขียวสิ ใช้กรรไกรผ่าตัดขนมปัง ยังกับผ่าตัดคน ว้าไส้แฮมชีสเหรอ
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน